สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมียาดีมาแนะนำกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ แกลลอนสีแดงข้างหน้านี่นะ เป็นตัวยาไกลโฟเซตนะคะ จากหัวเสือลูกโลกนั่นเองนะ ก็จะขอเรียกสั้นๆว่าหัวเสือนะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรทนฝนด้วยนะคะจำง่ายๆ แกลลอนสีแดงนะคะไกลโฟเซตแกลลอนสีแดงนะ เป็นสูตรทนฝนนะคะ ความพิเศษของไกลโฟเซตตัวนี้นะคะ ก็คือนี่พลิกมาเลยนะทุกคน ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยไกลโฟเซตมันจะมีปริมาณทั้งหมด 4 ลิตรใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาจะให้เพิ่มนะเนี่ยอันเนี้ยคือลิตรที่ 4 ขีดนี่นะ แล้วเขาก็จะให้เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะ ก็คือเป็น 4 ลิตรกว่านั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กันแบบจุกๆยาวๆเลยนะคะสำหรับตัวไกลโฟเซตนะเอาไปพ่นหญ้าหญ้าก็แห้งตายสนิทแน่นอนค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเข้าเพิ่มมาแล้วนะคะ ทุกคนใครที่รออยู่นะคะ ก็มาดูที่ร้านกันได้เลยนะ ก็ต้องขอฝากด้วยนะคะสำหรับไกลโฟเซตหัวเสือนะคะ สูตรทนฝนแกลลอนสีแดงค่ะ